สวัสดีค่ะคุณผู้ชม คุณผู้ชมคะวันหยุดสบายๆแบบนี้เป็นวันพักผ่อนของใครหลายๆคน แต่นอกจากนี้ค่ะก็ยังเป็นวันที่ทุกคนในครอบครัวนั้นได้อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาอีกด้วยล่ะค่ะ และวันนี้รายการเล่าขานตำนานไทยโดยกระทรวงวัฒนธรรม ก็มีสาระความรู้เกี่ยวกับเรื่องของมรดกไทยมาฝากทุกคนในครอบครัวกันค่ะ คุณผู้ชมคะคำว่ามรดกไทยนั้น หมายถึงมรดกทางวัฒนธรรมที่แสดงออกถึงสัญลักษณ์ของความเป็นชาติ ไม่ว่าจะเป็นโบราณสถาน โบราณวัตถุ ศิลปวัตถุ วรรณกรรม นาฏศิลป์ ดนตรีไทย รวมถึงศิลปหัตถกรรม รวมไปถึงวิถีการใช้ชีวิตของผู้คนในชาติ และประเพณีอันดีงามต่างๆ นั่นเองค่ะ วันนี้รายการเล่าขานตำนานไทยจะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปร่วมชื่นชมในพระอัจฉริยภาพและพระปรีชาสามารถ รวมถึงทรงเป็นปราชญ์ที่มีความรอบรู้ในเรื่องของวัฒนธรรมหลากหลายสาขาของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี รวมถึงพระราชกิจเพื่อช่วยในเรื่องของการอนุรักษ์และพัฒนาศิลปะวัฒนธรรมของไทยเราให้คงอยู่กับชาติไทยเราสืบไปค่ะ ทั้งในเรื่องของการช่างไทย การดนตรีไทย นาฏศิลป์ รวมถึงงานพิพิธภัณฑ์โบราณสถานในภูมิภาคต่างๆ ซึ่งพระมหากรุณาธิคุณดังกล่าว ล้วนสร้างขวัญสร้างกำลังใจ และยังเป็นการก่อให้เกิดการตื่นตัวในวงการศิลปะวัฒนธรรมของไทยเราอย่างกว้างขวางค่ะ อีกสักครู่มาร่วมชื่นชมไปพร้อม ๆ กันนะคะ
หน้าที่ประจำของเรานั้นคืออะไร
ฮะ
หน้าที่เราคืออะไร
พวกเราหน่วยนปต
เฮ้ย
ฮะ
ฮะ
หน่วยไหนหน่วยนปตมีชื่อย่อด้วยเหรอ
เจ้าหน้าที่นายประตูไง
อ๋อ
อ๋อ โอ้โห
นปตนายประตู
นปตร
อะไร
อะไรวะ
นายประตูหลัง
เมื่อนั้น ชมนางอัวซิม ยเสน่หา
คณะกรรมการวัฒนธรรมแห่งชาติได้ทูลเกล้าถวายพระสมัญญา วิศิษฏ์ศิลปิน เพื่อเทิดพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เมื่อวันศิลปินแห่งชาติ วันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2546 โดยมีความหมายว่า สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงมีพระอัจฉริยภาพ และทรงพระปรีชาสามารถในศิลปะหลากหลายสาขา ทรงเป็นปราชญ์เมธีผู้มีความรอบรู้ในศิลปวัฒนธรรมของชาติทุกๆด้าน ทั้งวรรณกรรม ภาษาไทย ประวัติศาสตร์ โบราณคดี เป็นต้น ทรงมีคุณูปการต่อเหล่าศิลปินทุกสาขาอาชีพ นอกจากนั้นคณะรัฐมนตรียังได้มีมติเมื่อวันที่ 26 กุมภาพันธ์ 2528 ประกาศให้วันที่ 2 เมษายนของทุกปี เป็นวันอนุรักษ์มรดกไทย เพื่อรณรงค์ให้ประชาชนและเยาวชนมีจิตสำนึกรักและหวงแหนในมรดกทางศิลปวัฒนธรรมของชาติไทย โดยการรักษามรดกทางศิลปวัฒนธรรมของชาติ และสนับสนุนให้ประชาชน ภาคเอกชน มีความรู้สึกร่วมในการเป็นเจ้าของโบราณสถาน โบราณวัตถุ ตลอดจนร่วมรับผิดชอบดูแลทำนุบำรุงรักษาไว้เป็นมรดกไทยประจำถิ่น ลดการสูญเสียและการถูกทำลายของโบราณสถานโบราณวัตถุให้น้อยลง นอกจากต้องการให้ประชาชนชาวไทยได้รำลึกถึงความสำคัญและความจำเป็นของการอนุรักษ์มรดกวัฒนธรรมของชาติ รัฐบาลยังกำหนดให้วันอนุรักษ์มรดกไทย เป็นวันเทิดพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี 2 เมษายนของทุกปี และสนับสนุนกิจกรรมอันเนื่องด้วยงานวัฒนธรรมของชาติตลอดมา
พวกเราคนไทยทุกคนอาศัยอยู่บนผืนแผ่นดินเดียวกัน ก็เหมือนอยู่บนเรือลำเดียวกัน ต่างคนต่างก็มีชีวิต ต่างความคิดแตกต่างกันไป เป็นเรื่องธรรมดาที่เมื่อเราอยู่ด้วยกัน ความคิดที่หลากหลายอาจทำให้เราไม่เข้าใจกันได้ เมื่อไม่เข้าใจ ไม่รับฟัง ความไม่เข้าใจจึงกลายเป็นความแตกต่าง ต่างคนต่างไม่พูดคุย ไม่เจรจา จนเกิดปัญหาขึ้น เมื่อมีปัญหา เวลาจะทำอะไรก็ติดขัด เมื่อมีปัญหา ความคิดสร้างสรรค์ก็จะไม่เกิดขึ้น เมื่อมีปัญหา ก็ไม่มีใครอยากคบค้าสมาคมมาเยี่ยมเยียนด้วยเหมือนก่อน ใครๆต่างก็นำหน้าเราไปแล้ว แต่ว่าเรายังอยู่ที่เดิม สุดท้ายเราจะแก้ปัญหาอย่างไร เราต้องเริ่มจากการเปิดใจ พูดคุย ทำความเข้าใจกัน เริ่มเปลี่ยนความต่างเป็นความหลากหลาย เริ่มมองเห็นประโยชน์ส่วนรวม เพื่อหาทางแก้ปัญหาด้วยกัน และนี่คือความปรองดองสมานฉันท์ ความปรองดองจะทำให้เราคนไทยทุกคนมีสติคิด ทำในสิ่งที่ดีต่อสังคม ก่อให้เกิดเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน เป็นแรงคิด แรงใจ ช่วยแก้ไขปัญหาให้รัฐนาวาไทยไปถึงจุดหมายได้ ให้ประเทศไทยของเราอยู่อย่างสงบร่มเย็นและสงบสุข
และสำหรับในช่วงของวัฒนธรรมนำไทยวันนี้นะคะ เราก็อยู่กับท่านปลัดกระทรวงวัฒนธรรมค่ะ ท่านศาสตราจารย์ดรอภินันท์โปษยานนท์ค่ะ สวัสดีค่ะท่านปลัด
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เนื่องในปีนี้นะคะ 2558 เป็นปีมหามงคลของพวกเราชาวไทยทุกคนนะคะ เป็นปีที่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ทรงเจริญพระชนมายุครบ 5 รอบค่ะ ไม่ทราบว่าทางกระทรวงวัฒนธรรมนั้นมีการจัดกิจกรรมอะไรบ้างเพื่อเป็นการเฉลิมฉลองปีนี้คะ และก็อยากให้ท่านปลัดช่วยกล่าวถึงพระสมัญญาของพระองค์ท่านด้วยค่ะ
ก็ปีนี้เป็นปีมหามงคลนะครับ แล้วเป็นปีที่ ชาวไทยเนี่ย ปลื้มปิติอย่างยิ่งนะครับ เนื่องจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี 60 พรรษาของพระองค์ท่านเนี่ย เป็นกิจกรรมที่ชาวไทยเนี่ยพยายามขับเคลื่อนมาโดยตลอด แล้วผมคิดว่าช่วงนี้เนี่ยพอเข้าสู่เดือนมหามงคลด้วยนะครับ เราก็จะมีการเตรียมการไม่ใช่แค่กระทรวงวัฒนธรรมเท่านั้นเนี่ยจะมี การขับเคลื่อนเครือข่ายที่
ค่ะ
มีกิจกรรมมากมายครับ จริงๆแล้วตลอดปีเลยนะครับ เรื่องสมัญญาของพระองค์ท่านเนี่ยนะครับ ผมคิดว่าเป็นที่รู้กันในเรื่องของวิสิตศิลปินนะครับพระองค์ท่านเนี่ยมีสมัญญานามที่ทางกระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยได้ถวายนะครับให้พระองค์ท่านเนี่ยซึ่งแปลว่า
ค่ะ
ศิลปินผู้ยิ่งใหญ่นะครับในบรรดาศิลปิน ซึ่งอันนี้เนี่ยทุกปีพระองค์ท่านก็ได้ ทรงพระกรุณานะครับ ประทาน เข็มหรือว่าโล่ให้กับศิลปินแห่งชาตินะครับ
ค่ะ
นอกจากนั้นแล้วพระองค์ท่านเนี่ยมีพระปรีชาสามารถในหลากหลายเรื่องที่เราทราบกันดี โดยเฉพาะในเรื่องของวัฒนธรรม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภาษาเรื่องของการประพันธ์นะครับบรรเลงเพลงดนตรีไทยที่พระองค์ท่านเนี่ย
ค่ะ
โปรดมากนะครับ แล้วก็เรื่องของงานสถาปัตยกรรม เรื่องของศิลปะ แม้แต่เรื่องของการถ่ายภาพ กิจกรรมเหล่านี้เนี่ยทางกระทรวงเราก็เตรียมการ ขับเคลื่อน และคิดว่า จะเป็น กิจกรรมที่ทุกคนเนี่ยจะได้รับรู้นะครับไม่ใช่แค่ใน ประเทศแต่ว่าในต่างประเทศด้วยครับ
ทั่วโลกด้วยใช่ไหมคะ
ครับครับ
ท่านปลัดคะอย่างวิสิตศิลปินเนี่ยค่ะความหมายตรงๆคืออะไรอะคะ
วิสิตศิลปินก็คือศิลปินผู้ยิ่งใหญ่นะครับในบรรดาศิลปินซึ่งตรงนี้เนี่ย
ค่ะ
เรามองว่าพระองค์ท่านเนี่ยมีพระปรีชาสามารถในหลากหลายเรื่องนะครับแล้วก็กิจกรรมที่พระองค์ท่านเนี่ยได้ร่วมกับศิลปินไม่ว่าจะเป็น ศิลปินแห่งชาติศิลปินพื้นบ้านศิลปินร่วมสมัยพระองค์ท่านให้ ความสนใจ สมพระทัยกับงานสร้างสรรค์เป็นอย่างยิ่งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย สมัญญานามตรงนี้เนี่ยถูกต้องเลยนะครับแล้วผมคิดว่า แม้แต่ต่างชาติก็ตามนะครับก็ได้เห็นพระปรีชาสามารถของพระองค์ท่านยกตัวอย่าง ทางกระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยจะมีการจัดกิจกรรมนะครับนิทรรศการ
ค่ะ
ฝีพระหัตถ์ภาพถ่ายของพระองค์ท่านนะครับ
อ๋อค่ะ
จัดร่วมกันกับทางกระทรวงการต่างประเทศนะครับจะไปจัดที่กรุงปักกิ่งนะครับ ในช่วงเดือนเมษายนนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวอย่างของการบ่งบอกถึงพระปรีชาสามารถของพระองค์ท่านได้อย่างยิ่งครับ
แล้วถ้าพี่น้องชาวไทยอยากจะสัมผัสอยากจะเรียนรู้เกี่ยวกับพระอัจฉริยภาพของพระองค์ท่านบ้างล่ะคะท่านปลัดมีการจัดกิจกรรมภายในประเทศบ้างไหมคะ
ยกตัวอย่างเลยนะครับในเรื่องของ การ ค้นหาบุคคลในภาพนะครับอันนี้เป็นโครงการที่ทางกระทรวงเราเนี่ย
อืมค่ะ
จัดขึ้นเราจะไปหาบุคคลสำคัญนะครับ60 ท่านด้วยกันนะครับที่มีประสบการณ์นะครับหรือได้มีโอกาสรับใช้พระองค์ท่านอย่างใกล้ชิดหรือว่าได้องค์ความรู้ที่สำคัญยิ่งเนี่ยเราก็จะไปค้นหานะครับแล้วก็จะบันทึกเทปนะครับ มีเวลาตอนละประมาณ3นาที60ตอนด้วยกันก็จะมีการเผยแพร่ตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ประชาชนก็จะได้รับฟังนะครับไม่ใช่เรื่องวัฒนธรรมอย่างเดียวแต่ว่าเรื่องกิจกรรมต่างๆที่พระองค์ท่านได้ ปฏิบัตินะครับมาโดยตลอดนอกจากนั้นแล้วเนี่ยนะครับในเรื่องของศิลปะนะครับ ทางกระทรวงเราเนี่ยเตรียมการที่จะให้ศิลปินทุกหมู่เหล่านะครับมารวมตัวกัน เพื่อจะเขียนภาษาทิศลักษณ์ของพระองค์ท่านนะครับใน เรื่องของพระราชดำริเรื่องของกรณีต่างๆที่พระองค์ท่านแต่ว่าถ่ายทอดออกมาเป็นงานจิตรกรรมนะครับอันนี้ก็จะมี
ค่ะ อืมค่ะ
กรรมการ ที่มาร่วมคัดเลือกงานของศิลปินนะครับเช่น ท่านอาจารย์เฉลิมชัยโกศิพิพัฒน์ก็ดีนะครับ ก็จะมาเป็นกรรมการที่คัดเลือกกลุ่มศิลปินแล้วก็จะมีการขับเคลื่อนเขียนภาพเหล่านี้ขึ้นมาแล้วก็จัดแสดงนะครับในช่วงปลายปีที่กรุงเทพมหานครแล้วก็จะสัญจรไป ตามภูมิภาคต่างๆด้วยครับ
อืมค่ะ เรื่องของนิทรรศการเราก็มีกันแล้วนะคะ เรื่องของภาพมีแล้ว อย่างนี้เรื่องของกระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยต้องมีเรื่องของการแสดงด้วยใช่ไหมคะท่านปลัด
ครับ ครับการแสดงนี่ต้องเรียนว่า กระทรวงเราก็ถนัดอยู่แล้วนะครับแล้วก็พระองค์ท่านมี
ใช่ไหมคะ
สนพระทัยอย่างยิ่งนะครับในเรื่องของศิลปะการแสดงเราก็มีการเตรียมกิจกรรมตลอดปีนะครับทั้งในกรุงเทพแล้วก็ในต่างจังหวัดนะครับ ในเรื่องของการนำเสนอนะครับในเรื่องของการแสดงนาฏยศิลป์นะครับหรือการแสดงโขนนะครับตอนรามเกียรติ์เนี่ยนอกจากที่จะมีการแสดงที่โรงละครแห่งชาตินะครับหรือตามสถานที่สำคัญเช่นศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยแล้วเนี่ย
ค่ะ
เราก็มีการเตรียมการที่จะเอาออกไปแสดงในต่างประเทศด้วยเพราะเรามองว่าโขนเนี่ยเป็นศิลปะชั้นสูงนะครับที่
อืมค่ะ
ต่างชาติเนี่ยสนใจและความอลังการของโขนเนี่ยสามารถที่จะบ่งบอกถึงอัตลักษณ์ของความเป็นไทยได้เป็นอย่างดีนะครับในช่วงเมษาเราก็จะไป จัดงานสำคัญครั้งยิ่งใหญ่ที่กรุงปักกิ่งนะครับเพื่อเฉลิมฉลอง ของพระองค์ท่านนะครับรวมไปถึง ครบ 40 ปีความสัมพันธ์ทางทูตนะครับระหว่าง
อ๋อค่ะ
ไทยจีนด้วยนอกจากนั้นแล้วช่วงเดือนมิถุนายนนะครับ เราก็มีการเตรียมการที่จะนำศิลปะแขนงต่างๆไปแสดงที่สหราชอาณาจักรที่กรุงลอนดอนนะครับเพราะเรามองว่า คนไทยที่นั่นเนี่ย มีอยู่จำนวนมากนะครับและสามารถที่จะมาจากประเทศใกล้เคียงด้วย ก็จะมีการนำเอาโขนตอนรามเกียรติ์เช่นกันนะครับไป
อืมค่ะ
แสดงสถานที่สำคัญระดับโลกก็คือ Royal Albert Hall นะครับซึ่งเป็นสถานที่ที่มีการ แสดงมาโดยตลอดแต่ สิ่งที่เป็นประวัติศาสตร์ที่จะเกิดขึ้นเนี่ยก็คือว่า เมื่อ 130 ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
ค่ะ
สมัยรัชกาลที่ 5 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ย ได้มีพระดำรัสให้กลุ่มนักแสดง 19 คนชาวสยามเนี่ยเดินทางจากกรุงเทพเนี่ยไปที่กรุงลอนดอนแล้วก็ไปแสดงงานเกี่ยวกับเรื่องของดนตรีไทยนาฏยศิลป์ไทยแล้วก็ได้มีโอกาสแสดงที่นี่แหละครับที่
อืมค่ะ
Royal Albert Hall นะครับต่อหน้าพระพักตร์ของพระราชินีวิกตอเรียนะครับจากนั้นมาเนี่ยก็ไม่ได้มีการแสดงของไทยเลยนะครับ
อืม
จนปีนี้แหละครับเราก็จะเป็นถือโอกาสเป็นโอกาสที่สำคัญยิ่งนะครับที่จะมีการแสดงโขนอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ สถานที่ดังกล่าวนอกจากนั้นแล้วเนี่ยนะครับเพื่อการเฉลิมฉลอง ของพระองค์ท่านเนี่ยเราก็จะมีการจัด เรื่องของ ภาพยนตร์นะครับเทศกาลหนังไทยนะครับซึ่งเรามองว่าเทศกาลหนังเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญแล้วก็ต่างชาติได้สนใจเรื่องของภาพยนตร์เป็นอย่างยิ่งเพราะฉะนั้นก็จะมีการ
ค่ะ
จัดเทศกาลหนังไทยนะครับที่ Academy ที่ลอนดอนด้วยนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นกิจกรรมที่ผมคิดว่า
อืมค่ะ
ทั้งในประเทศและต่างประเทศเนี่ยเรามีกิจกรรมมากมายที่สามารถที่จะขับเคลื่อนการเฉลิมฉลองตรงนี้ได้ครับ
เรียกได้ว่าไม่ว่าจะอยู่ที่เมืองไทยหรือว่าอยู่ต่างประเทศประเทศไหนๆก็สามารถร่วมชื่นชมพระอัจฉริยภาพของพระองค์ท่านได้นะคะ
ครับ ถูกต้องครับ แล้วก็แน่นอนครับทางโทรทัศน์ไทยเรานะครับก็สามารถที่จะ เผยแพร่นะครับไปทั่วโลกได้นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเรามองว่าการจัดแต่ละจุดเนี่ยคนไทยในต่างแดนนะครับหรือว่าคนไทยใน ประเทศเรานะครับหรือต่างชาติเนี่ยก็สามารถที่จะ รับรู้เหตุการณ์สำคัญในปีมหามงคลของเราด้วยครับ
และวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณท่านปลัดเป็นอย่างสูงค่ะที่วันนี้อุตส่าห์มาให้ความรู้กับพวกเรานะคะขอบคุณมากค่ะค่ะ
ขอบพระคุณครับขอบคุณครับ
และวันนี้ค่ะช่วงวัฒนธรรมนำไทยหมดเวลาลงแล้วนะคะช่วงหน้ามีอะไรที่น่าสนใจติดตามชมค่ะ
เมื่อก่อน เราเคยฝากชีวิตไว้กับผืนดิน ผืนน้ำ แต่ตอนนี้ ชีวิตเราฝากไว้กับงานศิลป์ งานศิลป์ที่พระราชินีทรงเปลี่ยนเป็นอาชีพเสริมให้เรามีกินมีใช้ ถักทอสายใยรักในครอบครัวให้แน่นแฟ้น สานต่อความสุขจากรุ่น สู่รุ่น และปั้นอนาคตให้กับเรา จนเป็นอาชีพที่ยั่งยืน กว่า 50 ปีแล้ว ของจุดเริ่มต้นในโครงการศิลปาชีพ แรงบันดาลใจจากพระราชินี ที่เปลี่ยนงานศิลป์ให้เป็นอาชีพ เพื่อวัฒนธรรมความสุข ที่ยั่งยืนของคนไทย กระทรวงวัฒนธรรม
แม่วัดร่องขุ่นผมยังซ่อมได้เลย ประเทศชาติของเราวุ่นวายมากมาย โอ้โห เรื่องใหญ่เลย ซ่อมได้ไหม ซ่อมได้หรือเปล่า นี่สิครับพี่น้อง ผมคิดว่าพี่น้องคนไทยเราซ่อมได้ ไม่มีปัญหา ความสามัคคี ความรักในชาติ การทุ่มเทในความเป็นส่วนรวมของชาติ เป็นที่ตั้งเราจะซ่อมสังคมไทยได้ เราซ่อมสังคมไทยเราได้ ให้กลับมารักกันเหมือนเดิม ซ่อมได้ครับ
แล้วแผ่นดินที่งดงามจะคืนกลับมา เราจะทำอย่างซื่อตรง ขอแค่เธอจงไว้ใจ และศรัทธา
และในเดือนเมษายนที่กำลังจะมาถึงนี้ เป็นเดือนที่มีกิจกรรมและเทศกาลไทยที่น่าสนใจมากมาย เช่น เทศกาลสงกรานต์ ซึ่งทางกระทรวงวัฒนธรรมนั้น ได้มีการจัดกิจกรรมเพื่อรณรงค์ อาทิ เทศกาลสงกรานต์ในวัด เพื่อเป็นการสืบทอดและอนุรักษ์เทศกาลสงกรานต์อันเก่าแก่โบราณของไทยไว้ อาทิเช่น กิจกรรมทำบุญตักบาตร ขนทรายเข้าวัด และสรงน้ำพระ ที่วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม และวัดปทุมวนาราม ในระหว่างวันที่ 12 ถึง 15 เมษายน พุทธศักราช 2558 และจัดงานสงกรานต์ สงกรานต์สืบสานประเพณีไทยสุขใจทั่วหล้า ณ Hall of Fame ชั้น M และลานพาร์คพารากอน ศูนย์การค้าสยามพารากอน ในระหว่างวันที่ 10 ถึง 15 เมษายน พุทธศักราช 2558 นี้ค่ะ นอกจากนี้ยังได้มีการจัดพิมพ์หนังสือสิ่งที่ควรปฏิบัติ และไม่ควรปฏิบัติในวันสงกรานต์เพื่อเผยแพร่ให้กับประชาชน และได้มีการจัดทำบัตรอวยพรออนไลน์ e-card เพื่อให้ประชาชนสามารถดาวน์โหลดได้ตลอดเดือนเมษายน พุทธศักราช 2558 นี้ค่ะ นอกจากนี้กระทรวงวัฒนธรรมยังได้มีการกำหนดจัดงานใต้ร่มพระบารมี 233 ปีกรุงรัตนโกสินทร์ เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันสถาปนา 233 ปีกรุงรัตนโกสินทร์ 21 เมษายน พุทธศักราช 2335 ค่ะ เพื่อเทิดพระเกียรติน้อมรำลึก และแสดงความจงรักภักดี ต่อองค์พระมหากษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรี 9 พระองค์ รวมถึงเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา 5 รอบ ในฐานะที่ทรงมีคุณูปการต่อพสกนิกรชาวไทยและประเทศชาติอย่างอเนกอนันต์ และกำหนดจัดขึ้นในระหว่างวันที่ 17 ถึง 21 เมษายน พุทธศักราช 2558 ในระหว่างเวลา 9 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกา ณ บริเวณท้องสนามหลวงและพื้นที่โดยรอบ ซึ่งภายในงานมีกิจกรรมที่น่าสนใจทั้งด้านประวัติศาสตร์ ศาสนา วัฒนธรรม และความบันเทิง เช่น พิธีบวงสรวงศาลหลักเมือง นิทรรศการพระราชกรณียกิจ เพื่อเทิดพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา 5 รอบ การแสดงศิลปวัฒนธรรมต่างๆ การสาธิตและจัดจำหน่ายสินค้าทางวัฒนธรรม ซีพอต หรือของดีบ้านฉัน 76 จังหวัด และของดี 50 เขตของกรุงเทพมหานคร การจัดแสดงริ้วขบวนเทิดพระเกียรติ 9 รัชกาล เทศกาลประเพณีที่ดีงามของไทยเราจะคงอยู่ต่อไปถึงรุ่นลูกรุ่นหลานได้ ถ้าเราทุกคนเรียนรู้ที่จะอนุรักษ์และรักษาไว้อย่างถูกต้องนะคะ วันนี้รายการเล่าขานตำนานไทย โดยกระทรวงวัฒนธรรม หมดเวลาลงแล้วค่ะ ครั้งหน้าจะกลับมาพร้อมกับสาระความรู้ในเรื่องของประเพณีและวัฒนธรรมของไทยเรา และเพราะเหตุใดเราถึงต้องอนุรักษ์วัฒนธรรมเหล่านี้เอาไว้นะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ